หุ้นส่วนจำได้ไหมผมเคยเรียนไว้ตลอดว่ามันเหมือนกับ หนูติดจั่น ดิ้นทุกอย่างสู้ทุกอย่าง คราวนี้ไม่ใช่หนูติดจั่นธรรมดานะครับมีลูก ติดจั่นอยู่ด้วย พยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ลูกรอด นะครับบอกเลยคดีไม่ว่าจะเป็น1 2ชั้น14คดีลูกของตัวเองนะ เขาก็บอกว่ารอดแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องแปลกๆที่ทั้งนักวิเคราะห์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสแมวนะครับไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรมฮะตั้งข้อสังเกตว่าทักษิณเคลื่อนไหวแรงจน ผิดสังเกต
พี่น้องแปลกใจไหมครับทำไมทักษิณจึงเคลื่อนไหวหนักในช่วงนี้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ในช่วงที่คลิปเสียงหลุดหรือก่อนหน้านั้นดูเขาเงียบไปนานพอสมควร หลายคนอยากให้ผมวิเคราะห์นะฮะผมประเมินไว้2เงื่อนไข เงื่อนไขแรกกรณีที่คลิปเสียงหลุดของอุ๊งอิ๊งซึ่งขณะนี้เรื่องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ แม้อุ๊งอิ๊งจะขอขยายระยะเวลาไปอีก15วันแต่เชื่อว่าโอกาสที่อุ๊งอิ๊งจะหลุดและทำให้พรรคเพื่อไทยหมดอำนาจ น่าจะเป็นไปได้ ดังนั้นการเคลื่อนไหวที่ช่วงนี้จึงไม่แปลกที่เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อหาเสียงสร้างคะแนนนิยมก่อนที่พรรคเพื่อไทยจะสิ้นอำนาจ แต่กรณีที่2หรือประเด็นที่2เป็นเรื่องใหญ่กว่าผมเชื่อว่าเขาหวั่นไหวเรื่องชั้น14จากการที่ผมได้มีโอกาสไปฟังการไต่สวน ผมสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่า เหตุผลที่ทักษิณจะต้องนอนโรงพยาบาลต่อเนื่อง180วันไม่มีเหตุผลฮะ รวมทั้งกรณีพักโทษกรณีพิเศษด้วย ยิ่งขณะนี้ศาลท่านจับประเด็นได้ชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะศาลท่านเรียกใบสั่งรักษาของแพทย์ ใบคำสั่งรักษาของแพทย์หรือที่เรียกว่า Doctor Orders Note ไอ้เรื่องนี้สำคัญมาก ก่อนหน้านี้ผมเพิ่งทราบว่ามีแค่ใบ Progress Note ย้ำนะครับใบ Progress Note แพทย์สามารถเขียนเมื่อไหร่ก็ได้ เขียนย้อนหลังก็ได้ แต่ใบคำสั่งรักษาของแพทย์ ไม่สามารถเขียนย้อนหลังได้เนื่องจากว่าจะต้องมีพยาบาลเซ็นกำกับกับลายเซ็นแพทย์ในทุกๆคำสั่งพร้อมลงวันที่และเวลา มันจึงเขียนย้อนหลังไม่ได้ และดีไม่ดีศาลท่านอาจจะจับได้ว่าแพทย์คนไหนให้การเท็จ ดังนั้นถ้าวิเคราะห์ในภาพรวม ผลของชั้น14จึงไม่เป็นคุณกับคุณทักษิณ ดังนั้นการเคลื่อนไหวหนักๆช่วงนี้อาจจะเป็นการเคลื่อนไหวสั่งลาครั้งสุดท้ายก็ได้
เพื่อไทยตอนนี้นะพี่ก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่กันอยู่ในนั้นเนี่ยเราก็พอรู้ว่าจริง
ความเป็นธรรมกับคุณทักษิณนะทั้งหมดนี้คุณทักษิณไม่ได้ทำเองนะหมอทำใช่ไหมราชทัณฑ์ทำทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
คือเป็นสิ่งที่พยายามอธิบายกันว่า
อ่า
เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่
อืม
ทั้งสองหน่วยงานนี้
ค่ะ
แต่ปัญหาว่าเนี่ยนะครับต้องไม่ลืมว่า คดีนี้คือคุณทักษิณ
อืม
คือถ้าตาสีตาสายายมายามยายมีเนี่ยนะครับเรื่องแบบนี้จะไม่มีทางจะเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อนะครับหลักฐานต่างๆที่ศาลจะต้องสืบค้นเนี่ยนะครับไม่ว่าเกี่ยวข้องกับกฎหมายใดนั้นเนี่ย แต่ว่าหลักใหญ่ว่าถ้ามันไม่มีข้อเท็จจริงว่าคุณทักษิณป่วย
อืม
และป่วยถึงขั้นที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
ไม่สามารถรักษาได้นั้นและถ้าศาลเห็นว่ากระทำอย่างเป็นกระบวนการนะครับก็คือตั้งแต่ข้อหาเรื่องการละเมิดอำนาจศาลคุณทักษิณอย่างไรต้องกลับสู่สถานะเดิม
อืม
เพราะยังไม่ได้รับโทษแม้แต่เพียงวันเดียว ทั้งหมดนั้นยังมีเรื่องยังยาวเป็นหางว่าวมันไม่ใช่ว่าคุณทักษิณจะไม่เกี่ยว ถ้าการกระทำความผิดอยู่ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยและช่วยคุณทักษิณไม่ได้รับโทษจริงแม้แต่เพียงวันเดียวนะครับคุณทักษิณก็ไม่ผิดแต่อยู่ต้องกลับสู่สถานะเดิม แต่ถ้าพบว่าคุณทักษิณรู้เห็นด้วยคุณทักษิณก็ผิด แม้ว่าถ้าพิสูจน์ไม่ได้สมมติว่าพิสูจน์ไม่ได้ว่าคุณทักษิณเกี่ยวข้อง ก็คุณทักษิณยังไม่ได้รับโทษจริงสักวันก็กลับสู่สถานะเดิม
อืมค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เป็นความผิดไป
ค่ะ
ผมเสริมอย่างนี้ก็คือคล้ายกับว่าสมมติเทียบว่าเป็นข้าราชการนะครับมีคนเอาเงินมาให้ข้าราชการติดสินบนปลัดนะครับ
อ่า อืม
ปลัดรับเงินไปแล้วบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรเขาเอามาให้ผมเองอย่างเงี้ยมันไม่พ้นผิดหรอกครับเพราะคุณก็มีส่วนในความผิดแล้วผมขอเสริมด้วยว่าระวังว่าความผิดจะลามไปยังคุณแพทองธารด้วยนะเพราะคุณ
เพราะว่าเป็นหนึ่งในรายชื่อผู้เข้าเยี่ยม
ใช่แล้วก็เป็นคนที่ยืนยันตลอดว่าคุณพ่อป่วยหนักคุณพ่อป่วยจริง
อืม
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับถ้าศาลตัดสินว่าคดีชั้น14ป่วยเท็จป่วยทิพย์นะครับเดี๋ยวมันจะมีคดีร้องจริยธรรมแพทองธารตามมาด้วย
นายวิสุทธิ์ ไชยณรุณ ประธานวิปรัฐบาลยืนยันนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี จะร่วมรับประทานอาหารกับพรรคร่วมรัฐบาลในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ โดยระบุว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะ 2 ปีที่ตั้งรัฐบาลมา สส.พรรคร่วมรัฐบาลเคยกินข้าวร่วมกันแค่ครั้งเดียว เหตุผลที่เพิ่งมีการปรับบางพรรคออกจากรัฐบาล จึงต้องสร้างความเข้าใจและความแน่นแฟ้น พร้อมกับย้ำว่าการพบปะในครั้งนี้ไม่ใช่การสั่งการ แต่เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หากนายทักษิณถ่ายทอดประสบการณ์ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อการทำงานทางการเมือง ไม่กังวลข้อกล่าวหาครอบงำ เพราะไม่ได้บังคับพรรคใดปฏิบัติตาม สิ่งที่พูดคุยนั้นเน้นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและทิศทางบ้านเมือง ไม่ได้แทรกแซงทางการเมือง
คุณทักษิณถ้าคุณดูรายการ เรื่องใหญ่รายวันตอบผมมาหน่อย ที่คุณเซ็นโพสต์มาตลอดเวลาเนี่ยนะคุณแค่บอกว่าไร้แจทำอย่าไปเชื่อผู้นำกัมพูชาเนี่ยนะคนไทยอย่าไปเชื่อเนี่ย คุณเนี่ยคบมา30 ปีนะมาวันนี้คุณประยุคนไทยว่าอย่าเชื่ออย่าเชื่อแต่คุณเชื่อคุณเซนมา30 ปีแล้วอันนี้ผมไม่สน แต่ว่าสิ่งที่คุณจะตอบก็คือว่า เอกสาร คุณเอาไปจริงไหมเพราะอุนเซนบอกถ้าคุณเอาเอกสารไปเท่ากับคุณทรยศต่อชาติ พาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์มีคนบอกว่า อาจจะเป็นไปได้สูงมากเพราะคุณไม่กล้าพูดเลยคุณไม่กล้าตอบโต้คุณไม่กล้าแวบในเรื่องนี้เลยเนี่ย คุณตอบมาว่ามีไม่มีถ้าคุณบอกไม่มีผมจะให้ฮุนเซนเอาคลิปมาถ้าฮุนเซนมีคลิป สาม เนี่ย คำถามเดียวกันไปยังฮุนเซนก็คือว่าที่บอกว่ามีอาวุธให้ชายชุดดำอาวุธสงครามมาอยู่ในม็อบแล้วฆ่า ข้าราชการฆ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐน่ะแล้วม็อบนี้สนับสนุนคุณเนี่ย ข้อเท็จจริงเป็นไงคุณตอบมา เพราะคุณเป็นคนยุนี่ ยุตลอดเสียงปืนดันนัดเดียวคุณจะเดินมานำขบวน
ครับ
ตอบมาเลยคุณทักษิณ
มันกินตัวไปทุกอย่างเลย มันทำให้ประชาชนเนี่ยพี่ถึงบอกเนี่ยไอ้ประชาธิปไตยที่ไม่มีวุฒิภาวะเนี่ย ไอ้แค่ตัว people ตัวแรกเนี่ยก็ไม่มีแล้วเพราะไม่มีประชาชนอยู่ในสมการวนอยู่แค่ไอ้เรื่องครอบครัวกันเนี่ย นักการเมืองด้วยกันเนี่ย แล้วกฎหมายเห็นไหมเนี่ยแบบที่พี่บอกว่ารอดประชาชนก็ส่ายหน้าส่ายซ้ายขวาเฮ้ยมันกฎหมายอะไรของประเทศนี้มันวะ มันเสมอภาคกันไหมเนี่ยฮะมันเทียบเท่าใช้ได้ทุกชนชั้นไหมเนี่ย
ฟังทั้งสองท่านเนี่ยคือทางออกเนี่ยคือต้องให้ลาออกหรือไม่ก็ยุบสภาไป
คือต้องพ้นน่ะคือทางออกเนี่ยคือคนนี้ต้องพ้นจะพ้นโดยวิธีไหนก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยความเป็นภาวะผู้นำเนี่ยลาออกมันก็ทันทีเลยไง
ใช่
ครับ
มันก็จบ
ถ้ารอยุบสภาจริงๆเขาต้องพยายามซื้อเวลาเพื่อจะบริหารไปอะไรก็แล้วแต่ของเขานะเพื่อจะเตรียมเลือกตั้งแหละก็อาจจะต้องรอถึงยุบสภาแต่ว่าเฉพาะตัวของนายกก็ลาออกได้
ใช่ไหมก็เนี้ยก็ข่าวจะยืดคำชี้แจงไปอีก15 วันนะถ้าอาจารย์สมชัยอดีตกกต.ถึงบอกอ้าวเฮ้ยไม่แสดงภาวะผู้นำเลยช่วยรีบออกไปเร็วๆเลย
จะอยู่ให้นานที่สุด30บวกอาจจะบวก45หรือ30บวก
ยาวที่สุด
ให้ยาวที่สุด
นายแพทย์ วรงค์หรือหมอวรงค์เนี่ยนะฮะ ซึ่งก็ตั้งข้อสังเกตว่าทักษิณเนี่ยเขาเคลื่อนไหวผิดสังเกตนะรุนแรงผิดสังเกตนะครับกำลังดิ้นอย่างเต็มที่ นะครับเพราะมีคดีเรื่องของชั้น 14 เรื่องของมาตรา 112 เรื่องของอุ๊งอิ๊งนะครับลูกของเขานะที่โดนแจ้งความดำเนินคดี ในข้อหาทรยศชาตินะครับและก็โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับในขณะที่เรื่องของการครอบงำทางการเมือง ปรากฏว่าทักษิณก็จะไปเป็นประธานเข้าร่วมนะครับการประชุมพรรคร่วม ซึ่งทักษิณสู้เต็มที่สู้เต็มรูปแบบนะไม่มีถอยนะครับทำทุกวิถีทางนะครับซึ่งนายแพทย์วรงค์มองว่าทักษิณกำลังชนกระดานนะครับ ในขณะที่นะครับเสแมวนะครับ พลโทภราดร พัฒนาถาบุตร ซึ่งเป็นหลานของปรีดาพัฒนาถาบุตร นะอดีตเลขาธิการสมช.ซึ่งปรีดาก็เป็นอาจารย์ด้านกลยุทธ์ ของทักษิณชินวัตรก็บอกว่าทักษิณกำลังจนตรอก นะครับตอนนี้ที่สำคัญก็คือกำลังหลอก พวกเดียวกันเองนะครับแก้ปัญหาไปวันๆยิ่งแก้ก็ยิ่งมัดตัวเอง ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจดร.ดิเลกนะครับก็บอกว่า ทักษิณเนี่ยกลับไปสนับสนุนเสื้อแดงนะครับในการก่อการร้ายเผาเมืองนะครับ ซึ่งทักษิณมีเจตนาอะไรต้องไปสนับสนุนการก่อการร้ายนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาวุธในการก่อการร้ายนะฮะสวสมชายแสวงการก็มีการโพสต์ภาพ เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับที่กัมพูชานะครับขายให้กับฝั่งเสื้อแดงแน่นอนนะก็ขายให้กับฝั่งทักษิณซึ่งตอนนี้รอฮุนเซน จะเปิดเผยเรื่องนี้หรือไม่นะครับตอนนี้ก็แฉกันไปแฉกันมาตัดความสัมพันธ์ระหว่างฮุนเซนนะครับกับทางฝั่งของทักษิณ ซัดกัน อย่างเต็มเหนียวนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นสิ่งที่นายแพทย์วรงค์ นะครับกับสิ่งที่เสแมว พลโทภราดรพัฒนาถาบุตรมองแบบนั้นน่ะถูกต้องหรือไม่ ผมเรียนหุ้นส่วนนะ หุ้นส่วนจำได้ไหมผมเคยเรียนไว้ตลอดว่ามันเหมือนกับ หนูติดจั่น ดิ้นทุกอย่างสู้ทุกอย่าง คราวนี้ไม่ใช่หนูติดจั่นธรรมดานะครับมีลูก ติดจั่นอยู่ด้วย พยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ลูกรอด นะครับบอกเลยคดีไม่ว่าจะเป็น1 2ชั้น14คดีลูกของตัวเองนะ เขาก็บอกว่ารอดแน่นอน คดีต่างๆเฮงซวย ที่ไปเอาผิดลูกเขาเนี่ยกฎหมายมันเฮงซวยรัฐธรรมนูญมันเฮงซวยเห็นหน้าเขาแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญ ตกลงรัฐธรรมนูญเขียนไว้ก่อนหรือว่าเขาก็ทำผิดก่อนเนี่ย คุณสังเกตไหม นะครับ และรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้เป็นกฎหมายหลัก เขาทำผิดรัฐธรรมนูญเข้าเป่าเดี๋ยวก็เข้าเป่าเดี๋ยวเข้าเป่าเดี๋ยวก็ทำผิดเดี๋ยวก็ทำผิด ทำผิดซ้ำซาก เรื่องของการครอบงำตามมาตรา108ตามพรบพรรคการเมือง ปรากฏว่าไงฮะ ทักษิณจะเข้าร่วมประชุมกับพรรคร่วมเองเลยนะ นั่นก็คงเห็นชัดเจนนะ ว่าเข้าข่ายองค์ประกอบ ครอบงำทางการเมืองหรือไม่หลังจากที่เรียกประชุมพรรคร่วมรัฐบาลไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้า วันนี้คงเป็นคำตอบฮะแล้วก็ทักษิณพยายามจะดึงพรรคร่วมรัฐบาลมาสู้เขาให้เต็มรูปแบบ แต่ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ นะครับและสิ่งที่ทักษิณทำ เรียกว่าใครเป็นคนทำไปถามใครแม้กระทั่งช่างตัดผมที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะว่าใครเป็นคนทำทักษิณเนี่ย ช่างตัดผมที่ผมไปตัดเขาบอกว่าไงฮะบอกว่าไม่มีใครทำหรอกพี่ ทักษิณเขาทำตัวเขาเองนะครับทั้งหมดมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ